สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนวิธีมองการลงทุนไปเลย นั่นก็คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันแบบง่าย ๆ ให้เห็นเลยว่ามันคือเส้นทางที่ชัดเจนมากๆสำหรับนักลงทุนทุกคนครับ เอาละครับ เริ่มกันเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนสู่ความมั่งคั่งกันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งคู่มือจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาชี้เป้าไว้ชัดเจนเลยว่า การลงทุนเนี่ยแหละครับ คือทางด่วนสายนั้น เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยเร่งสปีดให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็วยิ่งขึ้น เราทุกคนน่าจะเคยมีความฝันแบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า การเก็บออมเงินอย่างเดียวเนี่ยอาอาจจะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ไม่ทันเวลา เพราะอะไรนะเหรอครับ ก็เพราะผลตอบแทนมันโตช้ากว่าค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันวันนี้สิครับ และนี่ก็คือแผนการเดินทางสำหรับนักลงทุนในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องทางด่วนสู่ความมั่งคั่งกันก่อน จากนั้นไปดูกันว่าการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานคืออะไร แล้วเรียนรู้วิธีวิเคราะห์แบบ Top Down ที่เขาใช้กัน ต่อด้วยการเจาะลึกเรื่องการใช้งบการเงินเพื่อหาหุ้นดีๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปของเส้นทางนี้กันครับ มาเข้าสู่ส่วนแรกกันเลยครับ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหรือที่เรียกกันติดปากว่า fundamental analysis เนี่ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับเรามีเข็มทิศที่ไว้ใจได้สักอันหนึ่งสำหรับใช้นำทางในตลาดหุ้นที่มันทั้งกว้างใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยข้อมูลมากมายเลยครับ ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการไปศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นๆค่ะ ตั้งแต่ภาพรวมเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมที่บริษัทนั้นอยู่ ไปจนถึงสุขภาพทางการเงินของบริษัทเลย เพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของหุ้นตัวนั้นให้เจอ และนี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย เป้าหมายของการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อทำตามกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ ซื้อของดีในราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็น และขายมันออกไปเมื่อราคามันแพงเกินมูลค่าที่แท้จริงของมันไปแล้วนั่นเองครับ จุดที่น่าสนใจในสไลด์นี้ก็คือ ความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังสับสนระหว่างสองแนวทางนี้อยู่ สรุปง่ายๆเลยก็คือ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจะมองลึกไปที่ตัวธุรกิจ เหมาะกับการลงทุนระยะยาว ส่วนการวิเคราะห์ทางเทคนิค จะมองไปที่กราฟราคา เพื่อจับจังหวะการซื้อขายในระยะสั้นครับ เอาล่ะครับ พอเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงวิธีการกันบ้าง ผมขอแนะนำวิธีที่เรียกว่า top down analysis ซึ่งมันก็เหมือนกับแผนที่นำทางเราเลยครับ คือเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุด แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงมา จนกระทั่งเจอหุ้นเป้าหมายเพียงตัวเดียว วิธีการนี้มี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่ชัดเจนมากครับ หนึ่ง. เริ่มจากการมองภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศก่อนเลย สอง. ค่อยๆ ซูมเข้ามาดูว่าอุตสาหกรรมไหนที่กำลังมาแรงและน่าสนใจ และ สาม. เลือกว่าบริษัทไหนคือผู้ชนะที่แท้จริงในอุตสาหกรรมนั้นๆ ในขั้นแรกสุดเนี่ย เราต้องตอบคำถามใหญ่ให้ได้ก่อนว่า เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเป็นยังไงบ้าง สัญญาณสำคัญที่ต้องดูก็มีพวก จี ดี พี เงินเฟ้อ แล้วก็อัตราการว่างงานครับ เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจโดยรวมดี บริษัทต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีตามไปด้วยไงครับ มันก็เหมือนกับเรือที่ลอยสูงขึ้น เมื่อระดับน้ำทะเลหนุนนั่นแหละครับ จากนั้นเราก็จะซูมเข้ามาอีกนิดนึงครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมองหาว่าอุตสาหกรรมไหนกันนะ ที่จะได้รับประโยชน์จากแนวโน้มเศรษฐกิจที่เราเห็นในตอนแรก อย่างเช่น ถ้าดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้น กลุ่มธนาคารหรือบริษัทประกันก็อาจจะได้เปรียบ หรือถ้าเทรนด์รักโลกกำลังมาแรงมากๆ กลุ่มพลังงานสะอาดก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการวิเคราะห์แบบ Top-Down ครับ ก็คือการเลือกม้าแข่งตัวที่ดีที่สุด หลังจากที่เราเลือกสนามแข่งที่น่าสนใจมาแล้ว เราก็จะมามองหาบริษัทที่เป็นผู้นำ มีความสามารถในการแข่งขันสูง และก็มีการจัดการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในกลุ่มครับ เอาล่ะครับ เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือการเปิดกล่องเครื่องมือของนักลงทุน เพื่อตรวจสอบสุขภาพของบริษัทที่เราเลือกมา ซึ่งเครื่องมือที่ว่านี้ก็คืองบการเงิน และอัตราส่วนทางการเงินที่เราจะได้ดูกันต่อไปนี่แหละครับ คำถามแรกเลยที่ต้องตอบให้ได้ และเป็นคำถามที่สำคัญมากๆก็คือ หุ้นที่เรากำลังสนใจอยู่นี้ ราคาของมันถูกหรือว่าแพงกันแน่นะ และนี่คือเครื่องมือหลัก สอง ตัวครับ ตัวแรกคือ พี อี ratio จะบอกเราว่านักลงทุนเนี่ยยอมจ่ายเงินแพงกว่ากำไรของบริษัทกี่เท่า โดยทั่วไปยิ่งต่ำก็อาจจะยิ่งดีครับ แต่ก็ต้องเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะ ส่วน พี บี ratio จะเปรียบเทียบราคาหุ้นกับมูลค่าทางบัญชีของบริษัท ถ้ามันต่ำกว่า หนึ่ง เท่า ก็เหมือนกับว่าเราได้ซื้อบริษัทในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่เขามีอยู่นั่นเองครับ คำถามต่อมาครับ นอกจากราคาจะน่าสนใจแล้ว บริษัทนั้นต้องมีความสามารถในการทำกำไรด้วยนะครับ เพราะบริษัทที่ไม่ทำกำไรก็คงไม่ใช่ม้าแข่งที่ดีอย่างแน่นอน จริงไหมครับ สำหรับเครื่องมือวัดกำไร เราจะดู สอง ตัวหลักๆ ครับ ตัวแรก net profit margin จะบอกว่าทุกๆ ร้อย บาทที่บริษัทขายของได้ เหลือเป็นกำไรจริง ๆ กี่บาท ซึ่งมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนได้ดีมากๆ ส่วน อาร์ โอ อี จะบอกว่าบริษัทเก่งแค่ไหน ในการนำเงินของผู้ถือหุ้นไปสร้างผลตอบแทนกลับคืนมา ยิ่งตัวเลขนี้สูง ก็ยิ่งแสดงว่าผู้บริหารมีความสามารถครับ และคำถามสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องความมั่นคงและความเสี่ยงของบริษัทครับ ต่อให้หุ้นราคาถูกและกำไรดีแค่ไหน แต่ถ้าหนี้สินท่วมหัวก็อาจจะล้มเครือนลงมาได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เราจะใช้ สอง ตัวนี้ในการเช็คครับ ดี อี ratio จะบอกเราว่า บริษัทมีหนี้สินเยอะแค่ไหนเมื่อเทียบกับทุนของตัวเอง ยิ่งต่ำก็ยิ่งปลอดภัย ส่วนกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยต้องเป็นบวกนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าธุรกิจหลักของบริษัทนั้น สามารถสร้างเงินสดได้จริง ๆ ไม่ใช่มีแค่กำไรสวยๆ อยู่ในกระดาษ นี่คือเคล็ดลับแบบกระชับในการอ่านงบการเงินนะครับ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องดูรายงานของผู้สอบบัญชีก่อนเสมอ จากนั้นค่อยไปดูแนวโน้มย้อนหลังสัก ห้า ปี ว่ารายได้และกำไรมันเติบโตสม่ำเสมอดีไหม และสุดท้ายให้คอยสังเกตสัญญาณอันตรายอย่างเช่น ลูกหนี้การค้าหรือสินค้าคงคลังที่มันพุ่งสูงขึ้นผิดปกติครับ และนี่คือประโยคทองคำที่ต้องหาให้เจอในรายงานของผู้สอบบัญชีครับ ถ้าผู้สอบบัญชีเขียนแบบนี้ ก็เหมือนเป็นการให้ใบรับรองว่าข้อมูลในงบการเงินนั้นเชื่อถือได้ แต่ถ้าไปเจอคำว่าไม่สามารถแสดงความเห็นได้ หรือมีความเห็นแบบมีเงื่อนไข อันนี้ต้องรีบถอยห่างออกมาทันทีเลยนะครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว นี่คือบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันมา เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ลงทุนได้อย่างมีข้อมูลและมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ นี่คือแผนที่ฉบับย่อที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ เริ่มจากการตั้งเป้าหมายการลงทุนของตัวเองให้ชัดเจนก่อนเลย เพราะเป้าหมายจะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์ของเรา จากนั้นวิเคราะห์จากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กตามแนวทาง top down เพื่อหาธุรกิจที่ใช่ในสภาวะที่เหมาะสม แล้วก็ใช้เครื่องมือตอบ สามคำถามสำคัญคือ ถูกไหมกำไรไหม และแข็งแรงไหม และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมตรวจสอบความเห็นของผู้สอบบัญชีทุกครั้งเพื่อความมั่นใจครับ และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดที่สุดนะครับ เมื่อเรามีทั้งเครื่องมือและแผนที่อยู่ในมือแล้ว หุ้นตัวแรกที่จะถูกนำไปวิเคราะห์ คือหุ้นตัวไหน เพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเราได้ลงมือทำครับ